แฟนคลับกรี๊ดคอแตก เพื่อนสนิทนนกุลออกมาเปิดเผยเจ้าตัวชอบผู้หญิงที่อายุมากกว่าทำเอา FC จิ้นต่อคู่แอฟนนกุล นับว่าเป็นคู่จิ้นมาแรงสุดๆของวงการบันเทิงในตอนนี้สำหรับคู่ของสาวแอฟทักษอรภักสุขเจริญ กับหนุ่มรุ่นน้องคนสนิทอย่างนนกุลหรือนนชานนท์สันตินธรกุล ซึ่งทั้งคู่ได้มีโอกาสร่วมงานกันในละครเรื่องหารักด้วยใจเธอที่รีเมคมาจากซีรีส์จีน Find Yourself คู่กันมาก่อนและได้กลับมามีกระแสอีกครั้งจนดังเปรี้ยงปร้างในฐานะคู่จิ้น ซึ่งก็มีแฟนคลับของเชียร์คู่แอฟนนกุลไม่แพ้คู่ทีมแอฟเลยทีเดียว เรือแล่นนนกุลโผล่คอมเมนต์แอฟทักษอรแบบนี้บอกเลยเขินตัวบิดกรี๊ดสนั่นแอฟนนกุลยิ้มไม่หุบเผยสิ่งประทับใจในตัวกันและกันแอฟทักษอรตอบชัดสุดสถานะทีมนนกุลตีแถมยังลั่นเอาไว้แบบนี้มุกวรณิตเมาส์นนกุลชอบผู้หญิงอายุมากกว่า ล่าสุดทางด้านเพื่อนของหนุ่มนนกุลอย่างสาวมุกวรณิตได้ออกมาเมาส์ฝ่ายชายว่า เห็นตามข่าวเหมือนกันแซวขำก็ทำเขินกลบเกลื่อน เท่าที่สังเกตเพื่อนชอบผู้หญิงที่มีอายุมากกว่ามานานแล้ว ใครที่ได้นนกุลเป็นแฟนจะต้องเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดเพราะเขาเป็นคนดูแล take care ดีมาก ตอนนี้เขาโสดไม่โสดไม่รู้ต้องไปถามเขาเอง แต่ถ้าเพื่อนจะรักหรือเปิดตัวใครเราก็พร้อมจุดพลุยินดี เรียกได้ว่าใครที่เป็นแฟนคลับคู่จิ้น แอฟนนกุลอยู่ก็คงกรี๊ดสนั่นแน่นอน